เนี่ยวันเนี้ยเรามาลงโรงเรียนกันเนาะ
อืม
ดูสิเฮ้ยลงแต่ก่อนเนี่ยแปลกมากเลยไอ้ทำโครงงานเนี่ยโครงงานเด็กก็ทำกับข้าวอะทำขนมทำอะไรก็ไม่รู้อุ๋ยเห็นป่ะโรงเรียนนี้น่าสนใจมากเลยนะเนี่ย
นั่นน่ะสิดูสินอกจากทำขนมแล้วยังสร้างรายได้ได้ด้วยอืม
เฮ้ยเขาทำยังไงอะอุ๋ย
โอ้ยอันนี้เขาใช้ขนมจากรู้สึกว่าเขาใช้บริบทของโรงเรียนที่อยู่ใกล้คลองน้ำเค็มซึ่งเขามีต้นจากเยอะ
อ๋อแสดงว่าโครงงานเนี้ยมันเริ่มจากการที่เด็กอะสนใจบริบทในท้องถิ่นตัวเองแล้วเสร็จแล้วก็เอาไอ้ของที่มันมีปัญหานั่นแหละลองมาทำใช่ไหมคะก็เอาใบจากใช่ไหมพี่อ้อแล้วก็แล้วเขาทำอะไรต่อเด็กกลุ่มเนี้ย
เอาแล้วจริงๆขนมจากไม่ได้ทำจากลูกจากเหรอคะ
ไม่ขนมจากทำจากมะพร้าว
อ๋อเหรอ
อ้าวเหรอ
แป้งกับแป้งปะ
ฮะ
ไม่รู้ไม่รู้ลองดูลองดู
เออใช่ใช่ใช่มีแป้งมีมะพร้าวมีน้ำตาล
แล้วก็หวานหวานจากน้ำตาล
เดี๋ยวเราลองฟังเด็กสิว่าเขามีที่มายังไงเนาะ
อ่า แล้ว แล้วทำไมมันชื่อหนมจาก
นั่นน่ะสิ
ใบจาก
อ๋อก็คือเอาใบจากมาห่อ
มาห่อไง
อ๋อ
ด้วยอุปไอ้อะไรนะทำจากแป้งข้าวเหนียวมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลทรายผสมรวมกัน
เป็นส่วนผสมใช่โดยปกตินี่คือสูตรที่
แล้วเสร็จแล้ว
nature นะปกติเลยนะ
แล้วมันไปมีปัญหายังไงอะถึงต้องมาดูแบบเออทำไมเด็กถึงแบบทำไมต้องมาทำขนมจากก็มีอยู่แล้วเคยกินกันอยู่ประจำใช่ปะ
ลองไปดูว่าเด็กเขามีความคิดยังไง
เคยกินแต่มันเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นแป้งธรรมดาเนาะแล้วก็มีมะพร้าวแล้วก็ห่อด้วยเหมือนเป็น
เคยกินเคยกิน ใช่ แป้งมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย ขนมจากใบจาก
เป็นใบจากแล้วก็ปิ้งธรรมดา
แล้วมันมีปัญหาอะไรอะทำไมแบบอร่อยไหมล่ะ
ก็โอเคก็
ก็ดีกว่าไม่มีอะไรกินเออก็เป็นขนมพื้นบ้านที่มี
เออแล้วคราวเนี้ยเด็กสนใจจะเอามาทำอะไรเนี่ยดูดิเออ
อ๋อดูสิเนี่ยน่าสนใจเนาะเหมือนมีฟักทองด้วยมีเผือกข้าวโพดแล้วก็กล้วย
ฟักทอง เผือก กล้วย
อุ๊ยกินแล้วจะผิวสวยแน่เลยนะเนี่ยยังไม่รู้
ลองดูว่าทำไมเด็กสนใจสี่อย่างนี้
อ่า โอเคเขาก็สนใจเรื่อง อ๋อเขามองว่า
อ๋อนี่จริงๆเนาะจริงๆเด็กบอกว่าเออจริงๆเขามีเหมือนมีใบเตยด้วยไหม เหมือนมีใบเตย
ใบเตยเป็นส่วนผสมหรือเปล่า
นั่นน่ะสิเหมือนมีใบเตยเลยสักอย่าง
อ๋อ มีใบเตยเราเคยเห็นไอ้ขนมจากที่มันสีเขียวๆอ่ะเขาใส่ใบเตยในแป้งเออใช่
อ๋อ ก็เหมือนใส่สีใช่ไหมอืมอืม
แล้วเหมือนมีอย่างอื่นด้วยนะ
เออ
งาไหม
แป้งข้าวเหนียว
บาย
เอ้าเหรอก็ไม่รู้จักอ่ะอ๋อ
เออเขาทำขนมจากไง
อ๋ออ๋ออ๋อขนมจากที่มันเป็นสีดำๆอ๋อโอเคในกลุ่มนั้น
อ่าใช่ใช่ เด็กเขาอยากเปลี่ยนสูตรเป็นใส่อะไรนะเมื่อกี้ฟักทองเผือกข้าวโพด
ข้าวโพดแล้วก็มีกล้วยเนาะ
จริงๆก็แล้วก็ไงอ่ะก็ได้ขนมจากใหม่
จริงๆก็ทั่วๆไปอะโครงงานคงจบที่เท่านี้แหละแต่กลุ่มนี้น่าสนใจมากเลยคือเขาจะดูด้วยว่าเมื่อเขาทำแล้วทดลองขายแล้วเนี่ยสูตรไหนเหมือนจะได้รายได้เนาะแล้วก็ดูว่ามีคนแบบชอบมากที่สุดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้อันไหนคุ้มทุน
ต้องบอกว่าส่วนใหญ่โครงงานที่เราเจอเนาะก็คือทำผลิตอะไรสักอย่างที่เป็นขนม
เออ อืม
แล้วจบ
คลาสสิกมากเลยพอได้ขนมเสร็จก็ไปถามความพึงพอใจ
อ่า
แต่ไม่เคยดูเลยว่าสูตรใหม่ที่เขาพัฒนาเนี่ย
ได้รับความนิยมไหม
มันตรงกับวัตถุประสงค์ของความที่เขา
อ่า
อืม
ต้องการพัฒนาหรือเปล่าใช่ไหม
นี่ไงด้วยความที่เด็กบอกว่าเขาจะดูต้นทุนด้วยว่าสูตรใหม่แต่ละอย่างเนี่ยมันมีต้นทุนเท่าไหร่นี่ไงเลยเป็นที่มาที่เด็กบอกว่าจะดูเรื่องรายได้ที่เพิ่มขึ้นเนาะ
ใช่ซึ่งจริงๆเด็กมองว่าดูต้นทุนอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นข้อสรุปเพราะต้นทุนถูกถ้าขายไม่ได้ล่ะ
อืม ก็ไม่มีคนซื้อก็กินไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้ก็ไม่ได้รายได้อยู่ดีค่ะ
อือฮึเขาก็พยายามเนาะดูแล้วเขาก็พยายามพัฒนาสูตรใหม่แล้วที่สำคัญอันนี้น่าสนใจมากเลยนะตารางเนี้ย วัชรีเห็นอะไรหรือเปล่า
เอ๊ะเขาดูเหมือนมีเปรียบเทียบเนอะว่าแป้งแต่ละประเภทคือเราไม่รู้หรอกก่อนนั้นเนี้ยว่าเรา
แป้งข้าวเจ้าแป้งไหนดี แป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ว่าขนมจากใช้แป้งอะไรเนาะ
อือฮึ
เขาก็เลยลองดูว่าแป้งแบบไหนเนี่ย
นี่ไงสูตรดั้งเดิมอ่ะเขาใช้แป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียว
อืม
1:5
อืม
เห็นไหมแล้วหลังจากนั้นเขาก็อยากจะดูเหมือนกันว่าถ้าเขาเปลี่ยนใส่สูตรอื่นเขาก็คงทดลองแล้วแหละว่าผสมระหว่างแต่แป้งแต่ละชนิดรวมกันแล้วอ่ะมันจะดีขึ้นหรือเปล่า texture มันจะได้ไหมจนเป็นที่มาของสูตรแน่เลย
อ๋อและนี่ไงด้วยความที่เด็กเปลี่ยนปรับเปลี่ยนสูตรเนาะมีใช้ฟักทองมีใช้เผือกมีใช้ข้าวโพดและมีใช้กล้วยเขาก็เอาตัวนั้นแหละมาแทนแป้งก็ทำให้ลดสัดส่วนแป้งจากปกติไปอ๋อเนี่ยเป็นโครงงานที่น่าสนใจมากเลยว่าเด็กคิดแบบนี้ได้เนาะ
ใช่ อันเด็กกลุ่มนี้ก็คิดได้ดีนะตรงที่ว่าในแต่ละสูตรเนี่ยเขาไม่ใช่แค่ vary ตัวปริมาณที่เขาอยากจะดูแต่เขา control ตัว volume สุดท้ายอะ
อืม
ให้
อืม
อืม
เท่ากันด้วยซึ่งมันทำให้ทุกอันเนี่ยเปรียบเทียบกันได้เพราะว่ามันอยู่ใน condition เดียวกัน
อืม
แล้วเราก็สนใจตัวน้ำตาลด้วยสังเกตไหมว่าน้ำตาลน่ะใช้น้อยกว่าสูตรดั้งเดิมอีกต่างหาก
อืม เออเพราะอะไรมัน
เออ
เออ
เป็นเพราะความเด็กเขาคิดอะไรเขาคิดถึงความหวานของพวกฟักทองอะไรที่เขาเอามาใช้ป่ะ
น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าถ้าสังเกตดูนะสูตรอะก็คือของทุกอย่างที่ใส่อะคือความหวานที่เพิ่มจากธรรมชาติคงมองว่าเพราะเขามองเรื่องคุณค่าทางโภชนาการด้วยเราเดาว่าเขาน่าจะสนใจว่าเออน้ำใช้น้ำตาลลดลงน่าจะดีกับสุขภาพใช่ปะ
อืม
เออก็จริงๆอยู่นี้ไงรัฐบาลเนาะอะไรสักอย่างเนี่ยเขาบอกให้เราลด
รสหวานไง
ลดหวาน
หวานจากน้ำตาลทรายอ่ะก็เลยลองดูว่า
เพราะทำให้คนอ้วนแล้วก็เป็นเบาหวานเยอะไง
อ่า
น่าสนใจเนาะแค่สูตรพอกลับมานั่งดูว่าเอ๊ะแต่ละสูตรที่เด็กได้มาเนี่ยทดลองออกมาได้ยังไงจริงๆต้องบอกว่าสูตรเนี้ยเป็นสูตรที่เหมือน
เขาคิดละเอียดละออนะเนี่ย
final ที่เราเห็นสุดท้ายละแต่จริงๆระหว่างทางเดาว่าคงทดลองสัดส่วนปรับไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ตรงนี้เนาะ
ใช่
เราลองมาดูกันไหมคะว่าเขามีการเปรียบเทียบพลังงานแล้วเป็นยังไงบ้าง โอ
เขาคำนวณ
โอ
้
จากส่วนผ้สมเนอะเพราะมีว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสูตรเท่าไหร่โอ้อย่างนี้เรากินขนมจากสูตรดั้งเดิมเราอ้วนเลยนะเนี่ยได้ตั้ง148
สูงเยอะมากเลยนะถ้าเทียบ่กับจากฟักทอง
ใช
จากเอางี้ว่าฟักทองกลายเป็นน้อยที่สุด
น่าเป็นทางเลือกของคนอยากลดความอ้วนก่อนเพื่อนเลยถ้าชอบกินขนมจาก
สีก็น่าจะสวยออกเหลืองๆเราไป
แต่ไม่รู้ขายได้ปะ texture มันเป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะ
คือจากดูแล้วเนี่ยพลังงานที่ได้รับเนี่ยถ้าเทียบกับสูตรเดิมยังไงก็ดีกว่า
อืม
สำหรับทั้ง4สูตรที่มาใหม่นะยังไม่พอต้นทุนค่ะ
อ๋อดูต้นทุน
เป็นยังไงบ้างคะอันไหนเป็นเราอะต้นทุนถ้าเราเป็นคนขายอะ
ถ้าเราเป็นคนขายเราอาจจะอยากไม่เลือกสูตรฟักทองเนอะพอดูต้นทุนมันแพงสุดเลยอ่ะเออ
เลือกอะไร มันแพงปะ เออต้องขายทั้ง 18ชิ้นเนาะ
อืม
โอ้สูตรข้าวโพดเนี่ยเป็นเราถ้าเห็นข้อมูลนี้นะเราเอาสูตรข้าวโพดก่อนเลยเพราะมันดูถูกสูตรใช่มีโอกาสที่ขายได้กำไรเนาะ
อืม เพราะมันถูกสุดอืม อืม
เออมันถูกสุด
เรื่องคุณค่าทางโภชนาการฟักทองชนะเลิศ
อ่า
พอเรื่องต้นทุนสูตรข้าวโพด
ข้าว
ข้าวโพด
ชนะเลิศแล้วคราวนี้คนกินล่ะชอบแบบไหน
อ่า อืม
เห็นไหมเขาเอาไปทดลองกับกลุ่มตัวอย่างตั้ง30คนเนอะสำหรับเด็กกลุ่มนี้นะคะ
อืม
อ่า
เขาเทียบทุกอันเลยนะมีต้นทุนแล้วขายเท่ากันหมดเลยนะแล้วดูว่าแต่ละอันเนี่ยขายได้กี่ชิ้น
อืม
อืม
โอ
ฟักทองขายได้เยอะสุดเลยอะ
้ ฮะ
เออ
ตีตื้นมาอีกแล้วแฮะเพราะว่า
เออ
เมื่อกี้เราบอกว่าอะไรนะฟักทองคุณค่า
จะ ฟักทองพลังงา
อ่า
นน้อยสุด
อืม
อ่า
ซึ่งเออเด็กเขาเทียบกำไรให้ดูด้วยนะเขาเอารายได้อะกับสิ่งที่ขายได้
โอ้ ถ้าดูทั้งหมดแล้วเนี่ยแสดงว่าฟักทองเนี่ยได้กำไรสูงสุดเหมือนกันนะเพราะว่าได้รับความนิยมคนซื้อมากสุดใช่ไหมแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราอะ
กำไรสูงสุด
เออเป็นเราอะเราเป็นเรียกว่ามีหลายแบบใช่ไหมคะมีหลายเขาเรียกว่าอะไรแต่ละสูตรก็มีจุดเด่นคนละแบบเป็นเราเราตัดสินใจยังไงล่ะ
เนอะจริงๆต้องบอกว่ามันต้องคิดหลายมุม เพราะตอนแรกถ้าเราเห็นข้อมูลตอนแค่ค่าคุณค่าทางโภชนาการเราคงเลือกตัวฟักทองไปแล้ว
ฟักทองอย่างเดียว
แต่พอมาดูเรื่องของต้นทุนเราก็คงเลือกข้าวโพดไปแล้วแต่เด็กกลุ่มนี้เขาคิดแบบหลายมุมอะ
อือฮึ
ลองดูขายจริงด้วยความเป็นไปได้ด้วยเนาะซึ่งตรงเนี้ยต่อให้มันถูกแล้วต้นทุนมันถูกเนี่ยแต่ถ้าขายไม่ได้อะ มันก็ไม่ได้กำไรอยู่ดีมันลงทุนไปก็ไม่มีใครซื้อแต่อันเนี้ยเหมือนเขาลองขายจริงซึ่งเจอว่าฟักทองมันก็ขายได้เยอะกว่าด้วยแล้วก็โอกาสได้กำไรมากกว่าสูตรอื่นเพราะว่ายิ่งขายเยอะไงใช้จำนวนมากเข้าไว้
อือฮึ
ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่าเขาคิดรอบด้านดีเนาะ
อือหือ เหลือเชื่อเนาะเด็กมัธยมตัวเล็กๆลองทำก็ได้ได้มาจากแค่สูตรเอง
ใช
จากปกติเราก็จะเจอว่าพัฒนาสูตรแล้วก็จบว่าขายแต่รอบนี้กลายเป็นมีการคิดละเอียดละออตั้งแต่ตอนที่พัฒนาสูตรแล้วแหละว่าแต่ละสูตรควรใส่สัดส่วนเท่าไหร่ดูคุณค่าทางโภชนาไม่สิต้องบอกว่าพลังงานที่เป็นกิโลแคลอรี่ที่เขากินเข้าไป
่
ต่อชิ้นยังไม่พอดูในเรื่องของต้นทุนกำไรแล้วไปทดลองขายถ้าเป็นอุ๋ย ถ้าอุ๋ย
ถ้าเป็นเราเนอะ
อ่าเป็นคนเป็นนักเรียนแล้วสมมุติเป็นแม่ค้าขายขนมจะขายอะไร
เราคง อืม จริงๆอาจจะต้องเลือกทำสองอย่าง
อ่า
ลองเวทกันดูว่า เราจะทำอะไรมากอะไรน้อยแต่มันเพราะว่ามันก็ขายไม่ได้หมดทั้งคู่นั่นแหละแต่จากข้อมูลเมื่อกี้ก็บอกว่ามีคนซื้อทุกทุกเขาเรียกอะไรอะทุกสูตรก็ลองว่าในแต่ละครั้งที่ขายก็จะทำมากทำน้อยทำปริมาณที่แบบไม่เท่า
อืมใช่ ทุกสูตรแหละ อืม
อ่า
กันเพื่อให้ตอบสนองต่อแบบผู้บริโภคเนาะ
อืมใช่
ก็เป็นที่มาของรายได้ที่เป็นก้อนเนาะ
เราว่าเด็กกลุ่มนี้ เขาจะมีทักษะติดตัวในการประกอบอาชีพแน่คือไม่กระโจนทำตามคนอื่นแล้วก็
อือหือ
วิธีที่เขาจะเลือกทำอะไรเขาดูจากบริบทเขาว่ามีวัตถุดิบอะไรแล้วก็ไม่ใช่นึกอยากจะเอาอะไรมาทำก็ทำเนาะเขานึกถึงความคุ้มทุนนึกถึงว่ามันขายได้ไหมใครจะชอบกินหรือเปล่ามันไม่ได้จบแค่ว่าฉันอยากทำสูตรนี้ฉันก็ทำเลยอะ
อืม
จริงๆเราชอบใจตรงที่เด็กอะมองว่านึกถึงเนาะถ้าเป็นชีวิตจริงวัตถุดิบบางอย่างมันไม่ได้มีทั้งปีเพราะฉะนั้นเขามีโอกาสที่เขาจะเลือกบางวัตถุดิบมาชดเชยหรือช่วงไหนที่น้ำตาลแพงถูกไหมน้ำตาลขึ้นราคาเขาก็สามารถเลือกเอาผลิตภัณฑ์อื่นที่มาผสมแล้วทำให้ต้นทุนเขาลดลงและยังขายของได้
อืม อืม จริงๆเราอยากให้ข้อเสนอเพิ่มเติมกับกลุ่มนี้เนาะด้วยความที่เขาเก็บข้อมูลแค่30คนเนาะแล้วก็บอกแค่ว่าขายได้จำนวนเท่าไหร่แต่ถ้ามีข้อมูลเชิงคุณภาพ
อืม
ว่าเลือกซื้อเพราะอะไรถ้าซื้ออีกรอบนึงอยากจะซื้ออะไรเพราะบางครั้งอ่ะคนเราก็ไม่ได้อยากกินขนมซ้ำๆเดิมเนาะก็อาจจะอยากเปลี่ยนรสชาติอยากลองแบบใหม่ๆดูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าได้ข้อมูลเชิงคุณภาพมาเพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่ประกอบการตัดสินใจให้เขาทำให้เหมาะสมกับผู้บริโภคเพิ่มขึ้นค่ะ
อ่า
โอ้ยน่าสนใจมากนะเนี่ยถ้าใครได้มุมมองนี้สามารถเอาไปต่อยอดกับโครงงานอาหารได้
ใช่
อืม
แล้วจริงๆอันนึงที่กลุ่มนี้น่าจะต้องเติมอีกนิดนึงที่เราสงสัยกันเรื่องสูตรเนาะว่าทำไมเขาใช้ไม่เท่ากัน
อืม
ตรงนี้จริงๆเด็กน่าจะต้องโชว์ผล ว่าตัว texture หรืออะไรที่ทำให้เขาเลือกสูตรเนี้ยให้เราเห็นด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันก็จะได้เป็นประโยชน์ว่ามันต้อง
อืม
vary ยังไงมันต้องทำไมถึงสุดท้ายแล้วต้องลด
ต้องเป็นสัดส่วนเท่านี้
ต้องลดน้ำตาลต้องลดแป้งเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมันไปช่วยอะไรหรออะไรอย่างเงี้ยเนาะมันต้องโชว์ผลนิดนึง
ก็จบไปหนึ่งโครงงานที่น่าสน่ใจมากเลยที่ไม่ใช่แค่ทำอาหารแล้ว
ใช
อ่าใช่
ก็จบที่ทำอาหารเนาะ